DR.KONG ถนอมสุขภาพเท้า ห่วงใยสุขภาพคุณ
ก่อนนี้สุขภาพเท้าเนี่ยนะคะมันจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยรองเท้าทั่วๆไปอ่ะเดินอาจจะมีการปวดขาเมื่อยขาบ้างแต่พอแบบว่าเปลี่ยนมาเป็น DR.KONG เนี่ยก็รู้สึกว่าอุ้งเท้าเราหรืออะไรการปวดเมื่อยเนี่ยฝ่าเท้าเราอาจจะไม่ค่อยมีจะดีขึ้นค่ะเกี่ยวกับสุขภาพเท้าลูกเพราะว่าลูกสาวเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเดิน เราก็เลยแบบพยายามที่ว่าเออทำยังไงให้ลูกเราเนี่ยเดินเหมือนคนปกติโดยที่แบบอ่าเหมือนแบบไม่เหมือนคนพิการพอดีว่าผ่านมามาที่ห้างนี้ประจำอยู่แล้วแล้วก็เห็นป้ายเห็นอะไรแล้วเห็นเขามีเขียนว่าตรวจสุขภาพเท้าฟรีพอเช็คแล้วเนี่ยน้องเขาก็บอกว่าอ่า คุณแม่น้องเป็นโรคเท้าแบนนะซึ่งเราไม่เคยรู้จักโรคนี้มาก่อนนะคะพอเรารู้ตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเออควรจะต้องรักษาอ่าน้องเขาเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ คือน้องเขาเนี่ยคลอดท่าผิดปกติซึ่งซึ่งท่าผิดปกติของน้องเนี่ยเป็นท่าก้นขาเนี่ยเราก็จะไม่มีการดัดเท้าดัดอะไรเขาแล้วเราก็จะไม่รู้ถึงความผิดปกติของเขาจนเมื่อน้องได้ขวบกว่าน้องเริ่มเดินแล้วทีนี้น้องเริ่มแบบเดินเนี่ยอ่าเหมือนเหมือนคนที่แบบขาเอียงขาขาเกเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่พอเอ็กซเรย์ไปแล้วขาลูกเราเท่ากันแต่ลูกเราอ่ะก็เดินแบบเนี้ยเหมือนคนเดินไม่เท่ากันตลอดอ่าทางร้านเนี่ยนะคะจะดูแลโดยการที่ว่า ให้คำแนะนำว่าคุณแม่จะต้องบริหารน้องยังไงจะต้องอ่าให้น้องเนี่ยนั่งท่าไหน ต้องบริหารขาทำอะไรยังไงตลอดนะคะเมื่อมาใช้รองเท้า DR.KONG แล้วน้องเขาก็อ่าทำตามที่บอกใส่ประจำแล้วก็การการพัฒนาของเท้าน้องเนี่ยจากที่ไม่มีอุ้งเท้าก็เริ่มมีอุ้งเท้าคือดีขึ้นค่ะอ่าเริ่มตั้งแต่รองเท้านักเรียนรองเท้าพละแล้วก็รองเท้าที่ว่าใส่เที่ยวเดินเล่นคือให้น้องเนี่ยใส่ตลอดโดยไม่ได้ให้ใส่รองเท้ายี่ห้ออื่นอีกเลยค่ะทางร้านเขาก็ช่วยเราอ่ะแนะนำเราอ่ะนะคะว่าคุณแม่ต้องคอยดัดขาน้องแล้วก็ให้น้องเนี่ยถีบจักรยานว่ายน้ำคือนั่งท่านั่งก็เหมือนกันแล้วก็ให้น้องเนี่ยยืดเข่าตรงๆเพื่อที่ว่าเข่าน้องจะได้ไม่บิดเพราะว่าน้องเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเข่าที่ว่าบิดหากันนะคะจนแบบว่าสักระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วลองมาให้ทางร้านเช็ค น้องก็เข่าเนี่ยจากที่บิดน่ะดีขึ้น การใส่รองเท้า DR.KONG เนี่ย เป็นการที่ว่าสุขภาพเท้าจะดีขึ้นณตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะปัญหาเรื่องการเดินหรือทั่วๆไปเนี่ยจะเกิดปัญหาคือข้อเท้าปวดเส้นเลือดขอดหรือหลายๆอย่างนะคะแต่พอที่แบบคิดว่าการใส่รองเท้า DR.KONG เนี่ยจะช่วยเสริมสุขภาพเราให้ดีมากขึ้นนะคะ น้องแชปชอบใส่รองเท้า DR.KONG ไหมคะ
ชอบอะ
<laughs>
เรามีหลายช่องทางให้สามารถติดต่อเราได้นะครับสำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถมาพบกับเราได้เลยนะครับที่ร้าน DR.KONG ทั้งสองสาขานะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับชั้นหนึ่งฝั่งพระอาทิตย์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ เจ็ด หก สี่ สี่ ศูนย์ ครับผม หรือสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ชั้น จี นะครับบริเวณ ฟู้ดคอร์ทนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หาดใหญ่ขอนแก่นโคราชนะครับสามารถติดต่อเราทางเบอร์โทรศัพท์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรคอง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับผม DR.KONG ถนอมสุขภาพเท้าห่วงใยสุขภาพคุณครับ